ข่าวต้นชั่วโมง สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รายงานทุกความเคลื่อนไหว ข่าวใกล้ตัวเพื่อชาวปัตตานี
สวัสดีค่ะช่วงนี้มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงกับทีมข่าวสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวลงพื้นที่ในการมอบถุงยางชีพช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผ่านทางอวส่วนหน้าที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีช่วงบ่ายวันนี้ณสำนักงานอาคารสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวจะเป็นตัวแทนของกระทรวงอวในการมอบ เรื่องของการปันน้ำใจสู้ภัยวิกฤตและร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางมหาวิทยาลัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยได้มีการมอบถุงยางชีพน้ำดื่มสิ่งของในการช่วยเหลือให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาโดยมีทางรองอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลารับมอบรวมทั้งน้องๆนักศึกษาจากองค์การนักศึกษาซึ่งมีทั้งน้ำดื่มแล้วก็ในส่วนของการจัดถุงยางชีพร่วมส่งกำลังใจรวมทั้งทางมหาวิทยาลัยมนรและในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีซึ่งเป็นอวส่วนหน้ารายละเอียดและบรรยากาศติดตามเพิ่มเติมในช่วงของรายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้อย่างนี้สดข่าวสรายิ่งดำนุ่นสถานีวิทยุมอปัตตานี รายงาน
ทีมข่าวสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ พร้อมรายงานสดทุกต้นชั่วโมงสำคัญ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิการายงานทุกความเคลื่อนไหวข่าวใกล้ตัวเพื่อชาวปัตตานี